ศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส Presents ราชดำเนิน แปดสิบ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ที่สนามมวยราชดำเนิน ถือเป็นศึกใหญ่แห่งปีเนื่องในโอกาสก้าวย่างเข้าสู่ปีที่ แปดสิบ ของทางสนาม เพราะฉะนั้นในรายการนัดนี้จึงมีการรวบรวมเอานักชกระดับแนวหน้าของวงการมวยไทยและต่างประเทศมาประจันบานกันที่เวทีมวยราชดำเนินกันอย่างมากมาย โดยศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส Presents ราชดำเนิน แปดสิบ ที่เวทีมวยราชดำเนินนั้นจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม โดยมีการถ่ายทอดสดผ่านทางทีวี Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม รวมทั้งช่องทางรับชมเพิ่มเติมทาง YouTube Workpoint Official และ Facebook Workpoint Entertainment นอกจากนั้นแล้วยังมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง ดะโซน สตรีมมิ่งคอนเทนต์กีฬายักษ์ใหญ่ โดยถ่ายทอดสดไปกว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลก และเขตการปกครองทั่วโลก เริ่มเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
จริงครับก็ก่อนอื่นก็บอกก่อนนะครับว่าเราตอนก่อนเรา เมื่อเมื่อเมื่อ ช่วงต้นปีไฟล่าสุดที่เรามาได้ชกราชดำเนินครับก็คิดว่าเราเราจะ retire นะครับว่าจะไม่มาชกที่ราชดำเนินพอเรามาถึงจุดนี้พอราชดำเนินรู้สึกว่าราชดำเนินก้าวไปนะครับก้าวมาเข้าสู่ที่แบบตำนานของ ราชดำเนินคือแปดสิบปีนะครับเราก็รู้สึกเฮ้ยมันมันน่าจะมี ความที่ต้องบัวขาวนะครับมาอีกครั้งนะครับเลยบัวขาวขอนะครับมา มามาโชว์อีกครั้งนะครับก็จะให้ทุกคนในใน ในบรรยากาศหรือว่าในที่จะจัดนะครับตรงนี้เกิดขึ้นมันเป็น ตำนานพร้อมไปด้วยกันกับบัวขาวครับผมนักชกชาวจีนครั้งนี้รู้สึกว่าเขายัง อ่า ยังไม่เคยมาในเมืองไทยนะครับก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับแต่ว่าเขาได้ชกที่เมืองจีนเขาก็รู้สึกว่าฟอร์มการชกเขายังไม่เคยแพ้มวยไทยเลย นะครับแล้วก็เขามีความอยากนะครับที่จะชกกับบัวขาวแต่จริงๆเราก็ก็อยากมานานพอสมควรแต่บัวขาวก็หลีกเลี่ยงมา <laughs> หลายไฟเพราะว่าคนนี้เขารู้สึกว่าเขามีพลังแล้วก็มีพลังที่ที่ที่การสไตล์การชกของเขาแรงนะครับ แต่ว่ามาครั้งนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็น ถิ่นของเราแล้วก็เป็นเป็นเวทีของเราที่เราเคยขึ้นนะครับก็คิดว่าผมพอผมขึ้นเวทีในครั้งนี้นะครับสไตล์คิกบ็อกซิ่งก็คิดว่ามันจะมีพลังเพิ่มขึ้นที่จะ ต่อสู้ในกับนักชกจีนคนนี้ครับก็นะครับก็สิ่งที่เราที่แรกว่าเราจะไม่มาแล้วครับเพราะเราจะชกทิ้งท้ายเมื่อครั้งที่แล้วแล้วนะครับแต่ว่าพอได้มาครับ ราชดำเนินใน จัดขึ้นก็มาปรึกษากันนะครับแล้วก็ ความที่จะเป็นความที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งให้กับทุกคนที่แฟนคลับที่เราอยากจะมาอยากชมบัวขาวอยู่นะครับ ก็เลย บัวขาวเลยเสนอมาขอขึ้นเวทีนะครับ ครั้งนี้ก็เลยทางราชดำเนินก็จัดคู่ชกแบบโหดๆมาให้อีก แล้วก็รู้สึกว่าโอ้มันมันก็อ่ะสมสมฐานะและสมกับไฟท์ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เกิดขึ้นกับกับกับเวทีราชดำเนินที่ที่เขาจัดก้าวเข้าสู่ย่างย่างปีที่ แปดสิบ เกิดขึ้นครับ ครั้งนี้คิดว่าเป็นการ การจัดที่ยิ่งใหญ่ อีกแบบหนึ่งครับ จริงๆแล้วถ้าบอกว่าจะไม่มีก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ตัวเลขมันฟ้องอยู่นะครับ ตัวเลขมันฟ้องก็คิดว่ามันก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้กับการที่จะจะจะ เอ่อ ไง จะเหมือนเดิมกับ เหมือนสิบปีที่แล้วอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่เหมือนเดิม แต่จริงๆแล้วการที่เราเรียนรู้และประสบการณ์ที่เราได้สัมผัสแล้วก็สไตล์การชกกับคิกบ็อกซิ่งผมว่ามันไม่ใช่ปัญหาที่ยากสำหรับผมนะครับ แล้วก็เรียนรู้สไตล์การชกคู่ต่อสู้นะครับ มานานพอสมควรครับกับนักชกจีนคนนี้ครับ ไฟต์สำคัญอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า ว่าถ้าเกิดมันพลาดก็ถือว่ามันเป็น มันเป็นก้าวของเขาเลย ผมจะไม่ให้ก้าวของเขาก้าวไปข้างหน้าให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมพลาดเนี่ย เขาก็คิดว่าเขาจะ เขาก็จะ โปรโมทในตัวของเขาเหยียบ ของเราไปอีกขั้นหนึ่งของเขาอยู่แล้ว แล้วเนินก็เดี๋ยวต้องคุยรายละเอียดต่อ ต้องชกครับ ต้องชกเพราะว่าผมตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันมันมันยังมันยังผูกพันกับราชดำเนินอยู่ ยังไงก็ต้องทำอ่า story กับราชดำเนินนะครับ ในปีปีหน้าที่จะถึงอยู่เหมือนเดิมครับ ก็จริงๆแล้วตอนนี้ ในการที่เราฟิตซ้อมนะครับ แต่ละวันเราต้องใช้เกี่ยวกับโภชนา เกี่ยวกับอาหาร เกี่ยวกับวิสาหการกีฬามากนะครับ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้ามาดูแลอย่างเต็มที่เลยครับ เพราะว่าการ เวลาทุกเวลาที่เราเก็บตัวนะมันมีค่ามากนะครับและอาหารที่เรากินแต่ละครั้งเนี่ยเรารู้สึกแบบโอ้มันต้องมันต้องแบบ เราแทบแบบ ไม่ได้เลือกเองเลยนะครับ โดยที่แบบชกมาปุ๊บไปนั่งเก้าอี้เนี่ยต้องมีอาหารต้องมีอาหารอะไรที่ให้เรากินได้ นะครับ โดยที่อาหารบางครั้งบางเวลาเนี่ยกินแล้วรู้สึกสั่นหัวเราก็ต้องกินนะครับ เพื่อที่จะเราอ่า อ่าค่าวิชาการกีฬาเขาเขาต้องดูแลเราขนาดนั้น จริงๆแล้วผมคิดว่าแค่ขึ้นเวที ผมว่ามันอาจจะ มันก็ไม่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 ยากไม่ไม่เกินยากสำหรับตัวของบัวขาวนะครับว่าถ้ามาในถิ่นของเราผมว่ามันมีพลังมันมีพลังอะไรพลังทิพย์เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ นอกเหนือจากพลังที่เราเก็บตัวและซ้อมมานะพอเรามายืนบนเวทีปุ๊บทุกครั้งที่ผมมายืนบนเวทีราชดำเนินเพราะว่าทุกคนมาดูผมเพราะว่าพลังที่ผมมันมหาศาลเพราะว่าณเวทีณเวลานั้นผมมี มี มีพลังที่จะต่อสู้กับคนนี้ได้ครับ จริงๆแล้วเยี่ยมครับทีม ราชดำเนินผมว่าเขามีการพัฒนาอยู่ทุกวันนะครับในการที่จะมา ทำให้ คนที่มาดูไม่ใช่แค่ดูเฉพาะมวยที่เราเกิดขึ้นอยู่แล้วนะอย่างที่พี่อย่างที่บัวขาวได้เคยคุยว่าอยากจะให้ราชดำเนินมาดูแล้วมีความสุขกับ สโคปแล้วก็บริบทนะครับ ที่มาดูแล้วมีความสุขเร้าใจเกิดขึ้นครับครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้ติดตามแล้วก็ เชิญชวนทุกคนนะครับที่ได้แบบเป็น คอมวยหรือคอต่อสู้นะครับศิลปะของไทยเราครับมาดูกันครับยี่สิบเอ็ดนี้ครับ
呃，我对这场目标就是，呃，拿下这场比赛，呃，无论什么样的结果，我要一定要拿下这场比赛。呃，科长对作呃科长作战对我来说这么多年比赛，呃，并没有什么影响。
โอเคคือมาเออคือตอบว่าที่บุกมาถึงที่ไทยเนี่ยคือมีความตั้งใจมากคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ต้องเอาชนะให้ได้ที่จะบุกมาที่ไทยหรือว่าเป็นแบบว่าไปแข่งที่ไทยไม่ได้รู้สึกว่าทำให้เขากดดันหรือว่าอะไรเลย
年龄，我觉得他他最近一直在训练，一直在备战，或者一直在比赛，所以说他的竞技状态还是有的。所以说，呃，越老越妖嘛，有句话就是越老越妖。所以说他的场上经验还是有的。所以说，呃，他打了这么多这么多年比赛，呃，无论是场上经验还是各种方面，一定是比我强的。所以说他的，所以说跟他比赛还是比较很艰难的。
อืมถามคุณเบาตอบว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าอายุที่ห่างกันน่ะเขาได้เปรียบเลยเพราะว่าเขารู้สึกว่าพี่บัวขาวเนี่ยเขาก็ยังชกเรื่อยๆอยู่สภาพร่างกายของเขาก็ดีและเขาก็เอ่อซ้อมอย่างหนักอยู่ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกว่าเขาอายุเยอะแค่รู้สึกว่าเขาเก๋าเขามีประสบการณ์มากกว่าก็เลยรู้สึกว่าจริงๆอันเนี้ยคือสิ่งที่ทำให้เขากดดันมากกว่า
呃，从我刚开始练这个自由搏击，嗯、我就他也是我的偶像之一，所以说，嗯，这么多年，呃，终于实现了。我要跟他，很多年前以前我也想跟他打比赛，呃，跟他学习很多东西需要。所以说这场比赛是经过，呃，我们唐山文旅集团还有武林风促成了这场比赛，所以，所以要感谢集团，感谢武林风，谢谢。
嗯刚才有一个具体的年龄吗？
什么见？
年龄从几岁开始就想要和บัวขาว打比赛？
十五吧。
อ่าตอบว่าน่าจะตั้งแต่อายุสิบห้าปีเนี่ยก็อยากจะชกกับบัวขาวแล้วเพราะว่าบัวขาวเนี่ยถือว่าเป็นไอดอลของเขาเลยตั้งแต่ที่เขาที่จะเรียนคิกบ็อกซิ่งอ่ะเขาก็ดูบัวขาวที่ชกที่ เค วัน คือรู้สึกว่าติดใจมากเป็นไอดอลจริงๆระดับหนึ่งเลยและทีนี้เนี่ยก็คือเขาก็ชกมาหลายปีกว่าจะได้มีโอกาสที่จะไปชกกับพี่บัวขาวแต่ทีนี้เขาก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณค่ายของเขาที่เป็นทางชันเซียวชิงยุนค่ะแล้วก็ขอบคุณราชดำเนินด้วย
呃，比赛比赛的变化是不可预料的，所以说可，嗯，不一定嘛，也有可能我 K O 他或者他 K O 我，所以说最好就是全力以赴。
เขาบอกว่าเรื่องการชกเนี่ยคือไม่มีอะไรแน่นอนเลยคือตรงเนี้ยไม่สามารถที่จะบอกได้แต่ว่าเขาจะพยายามชกให้ดีอาจจะมีเป็นไปได้ว่าพี่บัวน็อกเขาแต่ว่าก็มีความเป็นเป็นไปได้ว่าเขาอะไปน็อกพี่บัวแต่ว่าเขาจะพยายามสู้ให้เต็มที่
呃，我之前我来过一次比赛，是陪着我今今年五月份，呃，陪着我大哥魏瑞来比赛。嗯、呃，上次是陪着他比赛，这次我大哥呃陪着我来比赛。所以说那时候来五月份的时候，感觉这边很热，然后这个季节是刚刚好，很舒服。嗯、呃，我们国内的很多人这个时候，我们国内现在是非常冷的，属于冬季，很多人都来这边旅游，因为我们的航班坐的都是中国游客，所以说，呃，也希望泰国的泰国的呃游客也可以去中国，中国的游客也来可以来泰国，对。
อืมเอ่อฮานเวินเป้าตอบมาว่าจริงๆแล้วว่าถึงแม้ว่าครั้งเนี้ยไม่ใช่ครั้งแรกที่เขามาที่เมืองไทยแต่ว่าเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกที่เขามาแข่งที่เมืองไทยเนาะเขาบอกว่ามกราคมพฤษภานี้เขาเคยมาที่ไทยเอ่อช่วยพี่เขาที่เป็นเว่ยเว่ยมาแข่งที่รายการอื่นแต่ครั้งนี้คือพี่ของเขามาพร้อมกับเขามาช่วยเขามาแข่งที่รายการนี้เขาบอกว่าในเมื่อเดือนพฤษภาเนี่ยคือรู้สึกว่าอากาศเนี่ยร้อนมากแต่ว่าครั้งนี้คือรู้สึกอากาศที่เป็นแบบกำลังเย็นสบายเลยคืออยากจะให้เพื่อนเพื่อนคนจีนเนี่ยมาเที่ยวที่ไทยบ่อยๆแต่ว่าก็หวังว่าเพื่อนคนไทยเนี่ยจะไปเที่ยวที่จีนด้วย
呃，这场比赛，我我在自我我在中国的自媒体，大家一直很关注这场比赛，很多人都支持我，也很多人也也很多人也支持他，呃，波球，呃，波球在中国的粉丝也很多，在甚至全世界粉丝都很多，所以说，呃，大部分中国的粉丝还是比较支持我的，我相信这场比赛一定很精彩。
อืมโอเคค่ะเขาตอบมาว่าจริงๆแล้วว่าหลังจากที่เขาเชียร์ข่าวที่เขาจะมาชกกับบัวขาวที่สตูดิโอของเขาเนี่ยก็มีแฟนคลับจีนเอ่อแฟนมวยจีนมาติดตามเยอะมากเขาบอกว่าแต่จริงๆแล้วว่าตัวเขาอ่ะเขาก็เป็นซูเปอร์สตาร์ที่จีนด้วยก็เลยกลายเป็นว่ามีบางคนน่ะเชียร์เอ่อฮานเวินเป้าอยู่ก็มีบางคนจีนน่ะเขาไม่เชียร์บัวไม่เชียร์ฮานเวินเป้าเลยกลับไปเชียร์พี่บัวขาวเขาก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วว่าไฟต์เนี้ยต้องมีคนจีนที่ติดตามอย่างมากๆเลย